สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เนื่องจากน้อง เอฟ ซี เราคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบ้านหลังคาสีเขียวที่ใกล้กับร้านอาหารใหม่ที่อัปเดตมา มีส่วนที่เข้าได้อยู่
Wow!
แน่นอนค่ะว่าบ้านทุกหลังในเกมเนี่ยส่วนที่เข้าไปได้ส่วนใหญ่จะเป็นจั่วบ้าน เข้ามาได้จริงๆด้วยค่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ยโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลย
Oh no!
จะเป็นไปได้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้อาจจะถูกเปิดในอนาคต ขอบคุณน้อง เอฟ ซี ของเราคนนี้ที่ช่วยแบ่งปันคอนเทนต์ค่ะ ใครรู้ว่าบ้านหลังไหนทำแบบนี้ได้อีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ